สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้ได้อัน ทุเรียนค่ะ ทุเรียนพี่น้องปลูกค่ะพี่น้องมีสวนทุเรียนนะคะเพิ่นเอามาให้จิ้มค่ะ สุกพอดีเพิ่นว่า มาลองผ่าเนาะค่ะ เป็นครั้งแรกที่ผ่าทุเรียนค่ะบ่เคยผ่ามาก่อนค่ะ เป็นตาอันนี้อยู่ พี่น้องปลูกมาเป็นจังได๋ค่ะงามอยู่บ่ พี่น้องมีสวนทุเรียน มันใจดีมันเอามาให้กินค่ะ มาค่ะมาลองผ่าทุเรียนนำกันนะคะ โอ้ยจังได๋เนาะอันนี้เฮ็ดจังได๋วะ รัดกดมาก่อน
มันแล้วคือ
เฮ็ดจังซี่เนาะ
โอ้ยวัดมือกัน
บ่ได้บาดนี่เฮ็ดจังซี่เนาะทางซี่เนาะ
มือไปไหน นี่ไว้ที่ไหนอยู่ไปกันกันมือ
หมูเฮ็ดเด้อ
ไปกินกัน
โอ้ยหมูเฮ็ด ตีออกไปได้ละ โตขนาดเลย โอ้ยสิได้กินอยู่บ่พี่น้อง
มันปุ๋ยเนี่ย
มันปุ๋ยเฮ็ดบ่เป็นค่ะ
จากที่เขากินมาเนาะ
อ๋อ
จะเห็นมาใส่จังซี่
ว้ายบ่เป็นตายเด้อพี่น้องเอ้ย มันปุ๋ยเฮ็ดบ่เป็น
ต้องกินบ่ไหว ต้องมือนะว่าจะไปใส่แล้ว นี่
โอ้อ่ะเดี๋ยวเอา ไว้เดี๋ยวบ่เป็นเด้อ
มาทำกิน
เอาไปไหนเอาตัวนี้เอา
ฟันนี่สิฟันคือฟันนี่มันก็ได้
เอาไปได้สิ
ยังถือว่า เอาคนเป็นข้อเดียวกันมัน
เนี่ยเอากิน
เนี่ย
เนี่ย กินเบิ่งบัดนี้ นะ พี่น้องกูค่ะงามขนาดหมอนทองเนื้อหนา ทุเรียนอุบลค่ะ
ทุเรียนในกระเรื่องจ้า
ทุเรียนอุบล
ทุเรียนช่องบกเด้อนี่เด้อ
ทุเรียนช่องบก ราคากินไปบางส่วนอ่ะแม่กินมั้ง
โอ้ย กินหมักทุเรียนแซ่บๆกันเด้อจ้ามาเด้อ
แซ่บแห้ง ชิมแล้วแซ่บแห้งเนื้อนะ เบิ่งโซ่เบิ่งเนื้อข้างใน อ่ะเนื้อนะ แซ่บค่ะ
หอมหวานค่ะ
หอมหวานแซ่บคือกัน ทุเรียนบ้านเฮา
ทุเรียนบ้านแกงเรื่องจ้า
กำลังปลูกค่ะ อันตายถิ่มหมด อันซุมปลูกก่อนหน้านี้ กำลังปลูกใหม่ก็มี
วนมาก่อนมันก็ได้กิน
เพิ่นปลูกก่อนเพิ่นได้กินก่อนค่ะ อ่ะ ชิมเบิ่ง
โอ้ย สิแล้ว เอาเป็นทุเรียนภูเขาทอง
เอาละ ส่ำนี้พอละ ปักมือ ไปก่อนเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ
ไปเด้อค่ะเด้อ